เกาะร้างแห่งนี้มีพระทั้งหมด แปด รูป
สองคนสูญหาย
หนึ่งคนมรณะคนใดคนหนึ่งในนี้เป็นฆาตกร
และ กาสักอังฆาต
โดยคุณกิติศักดิ์คงคาหนึ่งสามสามห้าเจ็ด
จาก
Publishing
นักสืบที่เก่งมากคนหนึ่งตัดสินใจปกปิดตัวตน
และไปบวชพักใจที่วัดกลางป่าบนเกาะร้างที่ห่างไกลนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
ที่วัด
มีเพียงเขาและกลุ่มพระทั้งหมดเจ็ดรูป
อยู่อาศัยกันเองลำพัง
แต่นักสืบก็ไปพบกับเรื่องแปลกๆไปได้ยินเรื่องมาว่าที่วัดนี้เคยมีพระรูปหนึ่งหายไปเมื่อสิบปีที่แล้ว
เมื่อ
และจนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นหรือตาย ความแปลกยิ่งทวีคูณขึ้นอีก มาอยู่ดีๆก็มีพระหายตัวไปอีกรูป
โดยมีลักษณะ
การหายไปคล้ายกับเมื่อครั้งก่อนของในห้องทั้งหมดถูกรื้อกระจายศพอีกาถูกแขวนอยู่ในหอสำนึกตนที่ทุกคนกำลังแตกตื่นและหวาดกลัวอาวาสก็ขอให้พระทุกรูปมารวมตัวกันเพื่อที่จะแจ้งอะไรบางอย่างเมื่อเวลาผ่านไปนานแล้วกลับเป็นคนที่ไม่มาตามนัดซะเองพระรูปหนึ่งจะออกไปตามว่าประตูถูกลงกลอนไว้จากข้างนอก
คือ และมี ในตอน เจ้า แต่ เจ้าอาวาส เมื่อ ก็พบ ทำให้ห้องนี้
กลายเป็นห้องปิดตายอย่างสมบูรณ์การค่อยๆเลวร้ายขึ้นไปอีกอยู่พระทุกรูปที่อยู่ในหอสำนึกตนก็สลบกันไป
เหตุ เมื่ออยู่
คล้ายกับมีใครสักคนวางยานอนหลับ เมื่อตื่นเช้ามาก็พบว่ามีตำรวจมาที่วัดแจ้งว่าเจ้าอาวาสมรณภาพบนเกาะร้างนี้ไม่มีใครนอกจากกลุ่มพระที่ถูกขังไว้ในหอสำนึกตนระหว่างที่เจ้าอาวาสมรณภาพทุกคนในเกาะกลับถูกขังอยู่ด้วยกันใครกันแน่ที่เป็นคนทำ
ๆและ แล้ว แต่ กัน